ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมการรีวิวอสังหาริมทรัพย์ของผมชวนนท์นะครับ ทั้งสองช่องทางทั้งทาง Facebook Page บ้านลุงโชติ และทาง YouTube Channel Chawanon Reviews นะครับผม วันนี้ก็กลับมา ที่ ถิ่นเดิมของเรารังสิตคลองสามนะครับ มาดูบ้านหลังนี้กันนะครับ ก็ ให้ดูภายด้านนอกก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะคุณหน้าคุณเจตากันดีนะครับ หมู่บ้านพฤกษาวิลเลจสามสิบห้า รังสิตคลองสามนะครับ เข้ามา จากถนนรังสิตนครนายกก็ตื้นๆนะครับ เข้า ถนนเลียบคลองไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ที่สำคัญ บ้านหลังนี้อยู่ถนนเมนหันหน้าทิศเหนือ ใกล้กับป้อมยามเลยครับ ถัดจากป้อมยามมานิดเดียวนั่นนะฮะ เห็นตรงนู้นนี่เป็นป้อมยามนะครับ แล้วก็ถนนกว้างเลยนะครับ มี ส่วนกลางดูแลทำความสะอาดหมู่บ้านอย่างดีนะครับ ถนนนี่น่าจะประมาณรวมฟุตบาทประมาณ ยี่สิบ เมตรเลยนะครับ หันหน้าทิศเหนือเนี่ยก็ทำให้บ้านร่มรื่นนะครับ แล้วก็ อยู่ถนนเมนก็ไม่มีปัญหาเรื่องการจอดรถจะจอด สองฝั่งสวนกัน ได้สบายๆนะครับ บ้านเลขหลังนี้เลขที่ สามสิบเจ็ดทับสามหกสาม นะครับ ขนาดพื้นที่เนี่ย ห้าสิบหก ตารางวานะฮะ แล้วก็ ปรับปรุงใหม่นะครับ ตามสไตล์ Chawanon Review นะครับ ก็ สังเกตว่า เรา ทำห้องนอนด้านล่างนะครับ จาก ที่จอดรถเดิมนะครับ ก็เป็นห้องนอน แต่เอ๊ะ ทำไมที่จอดรถเดิมอยู่ตรงนี้ แล้วทำไมทางเข้าถึงเข้าทางนี้ได้นะครับ นั่นก็คือ ผมทำการ เจาะรั้วทำ ที่จอดรถเอ่อทางเข้าที่จอดรถอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ทางฝั่งด้านนี้เนี่ยก็ทำรั้วกลับเข้าไปเหมือนเดิมทำฟุตบาทใหม่ที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็คือทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ทำให้ ได้ ทางเข้าที่จอดรถทางฝั่งนี้ ซึ่งฝั่งระยะด้านนี้มัน มันยาวกว่านะครับมันกว้างกว่าจอดรถได้สบายกว่านะครับ อ่าก็ทำให้ได้ห้อง ห้องที่สี่นะฮะคือฝั่งโน้น เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ก็จะมีสี่ห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็ ด้านนี้นี่ที่เป็นปูนเนี่ยก็ทำการ เจาะนะครับ เป็นดินเป็น สวนปลูกหญ้านะครับ ทำหลังคา ลงรถทางฝั่งด้านนี้นะฮะจอดรถในร่มได้สองคันแต่จอดในบ้านได้ประมาณ สามถึงสี่ คันนะครับ นะฮะแล้วก็ ด้านหลังต่อเติมครัวเต็มพื้นที่นะครับ แล้วก็ ฝั่งด้านนี้เนี่ย ทำเป็น ชายหลังคาเหมือนกับหลายๆหลังที่เราทำเพราะฉะนั้นหลังชายหลังคาก็จะเป็นชายหลังคา ครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็คือจะเป็น หลังคาลงจอดรถเต็มเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็สามารถที่จะจอด จักรยานมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ติดตั้งก๊อกน้ำ นะฮะรอบบ้านเลยปั๊มน้ำแทงน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็รั้วบ้านนี่ก็ทำเป็นรั้วระแนง นะครับทำรั้วระแนง รอบๆเลย ฝั่งข้างบ้านนี่ก็คือเดินรอบบ้านก็ไม่เปียกนะครับเพราะเราก็ทำชายหลังคาเอาไว้แล้วนะครับ อ่าให้ดูเนี่ยนะครับ นี่คือครัวนะครับแล้วก็คือนี่ก็คือรั้วหลังบ้านแล้วเราต่อเติมจาก พื้นที่หลังบ้านเนี่ยชิดรั้วด้านหลังเลยนะครับ ครัวก็จะมีประตูทาง ทางออกสองด้านเลยนะครับโปร่งโล่งนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านในกัน นะครับ ส่วนชายหลังคานี่เราทำรางน้ำ ด้วยนะครับรางน้ำซึ่งมี รูระบายน้ำหลายจุดเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้อง ห่วงเรื่องจะล้นจะอะไรนะครับ เดี๋ยวเข้ามา ทาง ทางเข้าหลักของตัวบ้านกันดีกว่านะครับ อ่า ด้านนี้นะฮะก็ ทางเข้าบ้านนี่ก็จะปูแกรนิโตออกมานะเพื่อเชื่อมพื้นที่ ภายนอกสู่ภายในเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแกรนิโต แบบนี้นะครับ พบเป็นห้องรับแขกนะฮะมี ประตูกระจกบานเลื่อน แล้วก็สามารถออกทางด้าน โรงจอดรถได้เลยนะครับนะฮะ ประตูหน้าต่างรอบเลยเนี่ยนะครับ นี่ นะครับก็กว้างขวางพอสมควรเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ประตู ที่ออกไปทางโรงจอดรถนะครับ โรงจอดรถแล้วก็ปิดฝ้าสวยงามเลยนะครับติดตั้งดาวไลท์ไว้แปดดวงสว่างมากเลยนะครับแล้วก็ นี่ก็เป็นประตูทางเข้าครัวอีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็เข้าครัวได้สองทางเห็นไหมฮะ อ่า นะครับกว้างขวาง ก๊อกน้ำนะฮะ แล้วก็นะครับทำ ท่อ น้ำจากรางน้ำเนี่ยนะครับเราก็ลง ใต้ดินไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับไม่ให้มา หกเรี่ยราดอยู่บนพื้นนะครับ ถัดจากห้องรับแขกไปแปลนนี้ของตัวบ้านก็จะเจอ ส่วนกลางที่เป็นโถงบันไดนะครับแล้วก็ ใต้บันไดก็ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับมีปลั๊กไฟตรงนี้ นะครับก็ทำเป็นห้องเก็บของนะครับซึ่ง รายละเอียดเก็บงานนะครับเรียบร้อยนะครับ หลังนี้ก็ทำเป็น กุญแจนะครับล็อกได้ด้วยนะครับ ตรงข้ามกับบันไดทางขึ้นชั้นสองก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำชั้นล่าง ก็จะมีห้องน้ำชั้นล่างหนึ่งห้องห้องข้างบนหนึ่งห้องเท่านั้นนะฮะ นี่นะครับมีฝักบัวอาบน้ำนะครับ ซิงค์นะล้างหน้านะครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นครัวเดิมของตัวบ้านนะครับ ซึ่งก็มีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้นะครับ เรา ไว้ให้พื้นที่ส่วนนี้เรียกว่าเป็นครัวฝรั่ง นะครับก็คือไม่มีฮูดนะครับก็คือสามารถที่จะอุ่นอาหารตั้งเครื่องทำกาแฟนะครับรวมถึงมีพื้นที่เก็บของด้านใต้นี้ได้นะครับมีซิงค์น้ำล้างจานล้างแก้วได้ทางฝั่งนี้เช่นกัน นะครับทำปลั๊กไฟไว้ให้ใช้สองจุด นะครับ แล้วก็ ครัว ที่เราต่อเติมขึ้นมาเราเรียกว่าเป็นครัวไทยนะครับ ก็เป็นครัวที่โอ้โหใช้พื้นที่ด้านหลังเต็มเลยนะครับ เต็มพื้นที่ด้านหลังเจาะช่องแสง นะครับเพื่อความสว่างในตอนกลางวันไม่ต้องเปิดไฟเลย นี่ผมก็ไม่ได้เปิดไฟนะครับเนี่ย กระจายปลั๊กไฟให้ใช้หลายจุดนะครับ คิดไว้เผื่อแล้วนะครับว่าจุดนี้สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าได้ นี่นะครับจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ อ่า มี เตาแก๊สนะครับทางด้านนี้ก็เก็บงาน นะครับปูกระเบื้องทุกจุดเลย นะครับเตาแก๊สใหม่เลยนะครับแล้วก็ ด้านบนก็เป็น ฮูดนะครับนี่ก็เป็นปลั๊กไฟไว้ให้ใช้เหมือนกันส่วนถังแก๊ส เอาเข้ามารูนี้นะครับแล้วเราก็จะเจาะรูเอาไว้ให้นะครับเนี่ยนะฮะรูนี้นะครับก็ ร้อยสายเข้าไปยังตัวเตาแก๊สก็ใช้ได้เลยโทรหาร้านแก๊สปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ ซิงค์น้ำนะครับแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราเว้นไว้ให้วางตู้เย็นมี ไฟสำหรับตู้เย็นหนึ่งจุดเช่นกันนะครับนี่ก็ครัวก็กว้างซะจน ใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายนะครับ กว้างซะจนไม่รู้จะไปทำอะไร หมดนะ นี่ก็เป็น โรงจอดรถเดิมซึ่งเราต่อเป็นห้องนะครับก็เช่นเดียวกับหลายๆหลังที่เราต่อเลือกพื้นที่ตรงนี้เป็นห้องเพิ่มเติมเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตัวบ้านซึ่งมีคานแข็งแรงมากอยู่แล้วนะครับไม่มีทางทรุดได้เลย แต่หลังนี้เราเลือกที่จะทำเป็นกระจกรอบเลยนะครับเพื่อความโปร่งโล่งนะฮะสามารถที่จะเป็นออฟฟิศได้นะครับถ้าอยากจะเป็นส่วนตัวมากขึ้นก็อาจจะ ใส่ผ้าม่านเข้าไปรอบเลยนะครับ นี่นะครับปูพื้นแกรนิโตเช่นเช่นเดียวกับในตัวบ้านเลยนะฮะกระจกรอบ นะครับ ผู้สูงอายุนะครับไม่ต้องขึ้นชั้นสองเลยนะครับ ก็ให้นอนข้างล่างได้นะครับ แล้วก็ ห้องน้ำก็ใกล้ๆนี่นะครับเข้าไปห้องน้ำห้องนี้ได้เลย ขึ้นมาชั้นสองกันนะครับ ขึ้นบันไดไม้มานะครับ ส่วนกลางของตัวบ้านก็จะมี การเจาะช่องแสงนำแสงธรรมชาติเข้ามาแต่เป็นบานฟิกซ์นะครับไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับบานนี้นะฮะ แล้วก็ เช่นเดียวหลายๆหลังของหมู่บ้านนี้นะครับข้างบนมีสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ นี่ก็เป็นห้องในส่วนของหน้าบ้านนะครับ นี่ก็ห้องนอนอีกห้องนึงนะครับ ส่วนนี้จะอยู่ทางส่วนของหลังบ้านนะครับ นี่ก็เป็นโถงบันไดที่เราเดินกันขึ้นมานะครับ มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางห้องน้ำก็จะตรงกันเลยกับ ห้องน้ำข้างล่างนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการวาง ระบบน้ำนะครับก็วางเรียงกันลง ข้างบนข้างล่างตำแหน่งเดียวกันเลย ห้องน้ำก็จะมีส่วนแยก ส่วนเปียกกับส่วนแห้งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำ โถส้วม ซิงค์ล้างหน้าก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มาถึงห้องนอนใหญ่ของเรานะครับ อ๋อก็ใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ห้องนอนใหญ่ก็จะมีประตูเข้าห้องน้ำเดิมเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ สามารถเข้าห้องน้ำได้เลยโดยไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับก็ เปิดจากประตูนี้เข้าไปได้เลยอาบน้ำก็ ทำได้อย่างสะดวกนะครับ หน้าต่างรอบเลยนะครับ Master Bedroom พื้นชั้นบนก็จะเป็นพื้นลามิเนตนะฮะสภาพดีมากๆเลย ส่วนตรงนี้เราก็ ทำการปูกระเบื้องนะครับให้เป็นส่วนของระเบียงนะฮะส่วนของระเบียง นี่นะครับก็จะเห็นว่า บ้านทิศเหนือก็จะร่มๆนะครับเนี่ยแดดไม่ส่อง นะครับแดดไปส่องหลังบ้านนะฮะแล้วก็ สนามของเรานะครับเนี่ยที่เรา เจาะอุตส่าห์เจาะเอาปูนออกหมดเลยนะครับเพื่อทำเป็นหญ้านะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ปิดรั้วไปเช่นเดิมนะครับก็เจาะรั้วตรงฝั่งนี้นะฮะ ทำใหม่นะครับเพื่อได้ให้ที่จอดรถเนี่ย กว้างๆนะครับผมโดยสรุปนะครับหลังนี้นะครับพฤกษาวิลเลจสามสิบห้ารังสิตคลองสามนะครับ ถนนเมนเลยนะครับใกล้ๆป้อมยามเองนะครับหันหน้าทิศเหนือเนื้อที่ภายในบ้านห้าสิบหกตารางวา นะครับ ต่อเติมเต็มพื้นที่เลยนะครับ มี สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ สองครัวนะมีทั้งครัวไทยครัวฝรั่งจอดรถได้ สามถึงสี่ คันนะครับหน้าบ้านกว้างขวางแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อชวนนท์ได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะครับใส่กระดิ่งกดติดตามนะครับทั้งทางสองช่องทางทั้งทาง Facebook Page บ้านลุงโชติและทาง YouTube Channel Chawanon Reviews วันนี้ก็ขอ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากคนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับก่อนจากกันไปเจอกัน คลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ